ผมชอบหมอพรีมครับ
แป๊บนึง ขอเคลียร์ก่อนได้ปะ คือฉันว่า โชนอาจจะกำลังเข้าใจผิด
ผมไม่เข้าใจผิดครับ ผมคำนวณและคิดมาดีแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่า ช่วงเนี้ยชนอาจจะเครียดไงนึกออกปะมีเรื่องเยอะมากทำให้แบบคิดนู่นคิดนี่คิดนู่นคิดนั่นไปหมดแล้วคือฉันก็มันใจดีกับชนอีกชนก็เลยคิดว่าชนชอบไงแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นึกออกปะ คือเรื่องเนี้ยมันละเอียดอ่อนมากแล้วมันก็ต้องคุยกันอีกเยอะ มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ไง เอาเป็นว่า หลังจากนี้อย่าเพิ่งเอาไปพูดกับใครก็แล้วกันเพราะว่าฉันไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้นะ อืม